ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเลสเตอร์ซิตี้ประกาศต่อสัญญาเจมี่วาร์ดี้ถึงปี 2023 สโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ประกาศยืนยันการต่อสัญญากับเจมี่วาร์ดี้กองหน้าของทีมไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2023 กองหน้าวัย 33 ปียิงไป 23 ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดและคว้าตำแหน่งดาวซัลโวของลีก เจมี่วาร์ดี้เป็นเจ้าของสถิติยิงประตูมากที่สุดเป็นอันดับ 4 ของสโมสรที่ 129 ประตู ศูนย์หน้าที่เกิดในเมืองเชฟฟิลด์วัย 33 ปีทำไป 23 ประตูโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมคว้ารางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปครองพร้อมพาทีมจบในอันดับที่ 5 ได้ผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลสโมสรยุโรปยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาลหน้า วาร์ดี้เป็นนักเตะคนที่ 29 ที่ทำเกิน 100 ประตูในเกมลีกและคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรจากการโหวตของแฟนบอลและเพื่อนร่วมทีม วาร์ดี้ที่ทำไป 129 ประตูจากการลงสนาม 309 นัดกล่าวว่าเส้นทางของผมกับสโมสรแห่งนี้ยากที่จะอธิบายแม้ว่าเราจะประสบความสำเร็จมามากมายด้วยกันแต่ผมรู้ว่าผมสามารถทำให้พวกเขาได้มากกว่านี้มันเป็นความรู้สึกที่พิเศษกับการได้ฝากอนาคตที่เลสเตอร์อีกครั้ง การได้เล่นฟุตบอลที่เลสเตอร์ซิตี้ต่อหน้าแฟนบอลของเราที่ King Power Stadium ถือเป็นเกียรติมากสำหรับผม ผมดีใจมากที่ได้ร่วมเดินทางไปกับทีมเรามีทีมที่ยอดเยี่ยมและผมเชื่อว่าทีมของเราจะดีขึ้นกว่านี้ผมแทบจะอดใจรอไม่ไหวที่จะได้เห็นทีมของเราประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้า วาร์ดี้ย้ายมาจากสโมสรฟลีตวูดทาวน์ในปี 2012 และกลายมาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดของวงการฟุตบอลอังกฤษ เขาเป็นกำลังหลักในการพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาในฤดูกาล 2013 ถึง 2014 และทำไป 16 ประตูรวมถึงมีส่วนสำคัญกับการพาทีมรอดตกชั้นในฤดูกาลแรกที่เลสเตอร์กลับขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีก ดาวเตะจากเชฟฟิลด์กลายเป็นนักเตะที่สร้างประวัติศาสตร์ ในปีที่ทีมคว้าแชมป์เมื่อฤดูกาล 2015 ถึง 2016 เขาทำไป 24 ประตูรวมถึงการยิงคู่แข่งได้ 11 นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกในเกมพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ King Power Stadium เมื่อปี 2015 ทำลายสถิติเดิมที่รุดฟานนิสเตอรอยเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ที่ 10 เกมติดต่อกัน ประตูของวาร์ดี้ในเกมเยือนเซบียาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้ทีมผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายโดยเป็นทีมจากอังกฤษทีมสุดท้ายที่เข้ารอบลึกที่สุดในฤดูกาลนั้น ในฤดูกาล 2017-2018 เขาทำไป 24 ประตูในทุกรายการต่อเนื่องด้วยการทำไป 18 ประตูพาเลสเตอร์คว้าอันดับ 9 ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลต่อมา วาร์ดี้ติดทีมชาติอังกฤษครั้งแรกเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2015 ในเกมพบไอร์แลนด์และติดทีมชาติไป 26 นัดทำไป 7 ประตูและลงสนามรับใช้ทีมสิงโตคำรามในฟุตบอลรายการใหญ่ทั้งยูโร 2016 และฟุตบอลโลก 2018 เลสเตอร์ซิตี้เปิดตัวชุดแข่ง Adidas ชุดเยือนสีมารูนและสีขาว ชุดแข่งทีมเยือนสีมารูนจะมีชื่อแคมเปญ Thailand Smile with You ส่วนสีขาวจะมีโลโก้ King Power เสื้อแข่งสีมารูนจะเป็นเสื้อที่ใส่ประเดิมปรีซีซั่นนัดอุ่นเครื่องกับเบอร์มิงแฮมซิตี้ซึ่งจะถ่ายทอดสดทาง LCFC TV สโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้เปิดตัวชุดแข่งทีมเยือนประจำฤดูกาล 2020-2021 และเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าไปแข่งขันในฟุตบอลยุโรปด้วย จิ้งจอกสยามจะได้กลับเข้าไปเล่นในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปอีกครั้งหลังจบอันดับที่ 5 ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งเป็นการจบอันดับในพรีเมียร์ลีกสูงสุดเป็นอันดับที่ 2 ของประวัติศาสตร์สโมสร เดือนที่ผ่านมาสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ร่วมกับกลุ่มบริษัท King Power เปิดตัวแคมเปญ Thailand Smile with You ซึ่งชื่อแคมเปญจะปรากฏบนเสื้อแข่งของนักเตะในทุกนัดของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกและโลโก้ King Power จะปรากฏบนเสื้อแข่งในการแข่งขันลีกคัพและในยุโรป ในขณะที่เสื้อแข่งชุดเหย้าของแฟนบอลสามารถเลือกออปชั่นโลโก้ด้านหน้าเสื้อแข่งได้และชุดเยือนจะมีโลโก้ให้เลือกเช่นกัน ร็อดเจอร์ปลื้มเก็บชัยอุ่นเครื่องนัดแรก เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้กล่าวพึงพอใจในฟอร์มการเล่นของลูกทีมในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่เลสเตอร์ซิตี้บุกไปเอาชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้ 2-0 เป็นฟอร์มการเล่นที่ดีผมคิดว่าอย่างแรกเลยกลุ่มผู้เล่นดาวรุ่งของเราที่ทำงานอย่างหนักในช่วงหลายเดือนมานี้คุณสามารถเห็นได้ว่าเมื่อพวกเขาได้เข้ามาสู่ทีมชุดใหญ่พวกเขาเข้าใจสไตล์และวิธีการเล่นของเราได้ดีมากๆแน่นอนว่าผู้เล่นชุดใหญ่ของเราเองก็แสดงทัศนคติที่ยอดเยี่ยมและเล่นกันได้อย่างขยันขันแข็ง โดยรวมแล้วมันเป็นการอุ่นเครื่องที่สมบูรณ์แบบสำหรับเราบางคนเล่น 45 นาทีบางคนเล่น 60 นาทีและมันเป็นเรื่องดีเสมอถ้าคุณคว้าชัยชนะได้แม้จะเป็นเกมอุ่นเครื่อง พวกเราจำเป็นต้องเล่นอย่างดุดันในเกมและเมื่อคุณอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดนั่นคือวิธีที่เราทำงานกันออกมาเป็นปกติและผมยินดีกับมันมาก อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะลีกยุโรป การตัดสินใจที่จะแยกทางกับบาร์เซโลนาของลีโอเนลเมสซี่ทำเอาตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ลุกเป็นไฟเลยทีเดียวและล่าสุดดูเหมือนว่าเวทีพรีเมียร์ลีกน่าจะเป็นความท้าทายใหม่สำหรับเจ้าตัวส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะยังคงมุ่งมั่นอยู่กับแข้งเป้าหมายหลักขณะที่เชลซีซึ่งเดินหน้าเสริมทัพแบบไม่เกรงใจใครก็จ่อที่จะได้แข้งดังเพิ่มอีกราย นอกเหนือจากเบนชิเวลส่วนทางฝั่งยักษ์ใหญ่อิตาลีอย่างยูเวนตุสเอซีมิลานและอินเตอร์มิลานต่างก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเช่นกัน แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเรามาหาคำตอบกัน Official เชลซีปิดดีลคว้าเบนชิเวลแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษมาจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์โดยตัวนักเตะเซ็นสัญญายาว 5 ปีรับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 190,000 ปอนด์ Official บาร์เซโลนาเปิดตัวฟรานซิสโก ตรินเกากองหน้าดาวรุ่งชาวโปรตุเกสอย่างเป็นทางการหลังปิดดีลคว้าตัวดาวเตะวัย 20 ปีมาจากบราก้าตั้งแต่เดือนมกราคมก่อนปล่อยให้นักเตะอยู่เล่นกับบราก้าจนจบซีซั่น 2019-2020 ด้วยค่าตัว 31 ล้านยูโรโดยตรินเกาเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูยาวถึงปี 2025 บาร์เซโลนาพร้อมพิจารณาขายลิโอเนลเมสซี่ยอดกองหน้ากัปตันทีมชาวอาร์เจนตินที่ราคา 200 ล้านปอนด์หลังตัวนักเตะเรียกร้องขอย้ายทีมและกำลังพยายามหาทางฉีกสัญญากับต้นสังกัดเพื่อที่จะได้ย้ายสังกัดแบบไร้ค่าตัวโดยเชื่อกันว่าตอนนี้ดาวเตะวัย 33 ปีกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรซึ่งก็รวมถึงสโมสรเงินถุงเงินถังอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และปารีสแซงต์แชร์กแมง ล่าสุดฮอเก้คุณพ่อของเมสซี่ได้เดินทางถึงเมืองแมนเชสเตอร์เรียบร้อยเพื่อเข้าเจรจากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงความเป็นไปได้ที่เมสซี่จะย้ายร่วมทัพเรือใบสีฟ้าด้วยสัญญา 2 ปี ปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่พร้อมที่จะล่าตัวเมสซี่ในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะสู้ไม่ไหวกับค่าเหนื่อยของตัวนักเตะที่รับอยู่ปีละ 64 ล้านปอนด์ ฟิลิเป้ คูตินโญ่กองกลางตัวรุกชาวบราซิเลียนของบาร์เซโลนาซึ่งกำลังได้รับความสนใจจากทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและเชลซีต้องการที่จะคัมแบ็กสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากกว่าอยู่ค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูถึงแม้โรนันคูมันกุนซือคนใหม่พร้อมให้โอกาสพิสูจน์ฝีเท้าก็ตาม ติอาโกซินวาอดีตปรากลังปารีสแซงต์แชร์กแมงจ่อเต็มทีกับการย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของเชลซีโดยเจ้าตัวเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายในวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมองเจดอนซานโชปีกดาวดังโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นแข้งเป้าหมายหลักในการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ถึงแม้มีโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับเลโอเนลเมสซี่ก็ตาม อย่างไรก็ตาม RS โมนาโกได้ปฏิเสธข้อเสนอเงิน 25 ล้านยูโรที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นเข้ามาเพื่อขอซื้อตัวเบอร์นัวบาเดียชิลเซ็นเตอร์แบ็กดาวรุ่งจอมแกร่งเรียบร้อย อาร์เซนอลมีแผนการที่จะประกาศคว้าตัวกาเบรียลมากันเยสเซ็นเตอร์แบ็กชาวบราซิเลียนของลีลอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์นี้โดยได้มีการเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2025 เรียบร้อย ขณะเดียวกันไอ้ปืนใหญ่พร้อมที่จะล้มแผนล่าตัวโทมัสปาเต้กองกลางจอมแกร่งแอตเลติโกมาดริดหลังจากที่ตราหมียืนยันที่จะขายในราคา 45 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งอาร์เซนอลไม่พร้อมจ่าย ในทางกลับกันแอตเลติโกมาดริดหวังเพิ่มโอกาสในการล่าตัวอเล็กซองลากาเซตหัวหอกเฟรนช์แมนของอาร์เซนอลมาเสริมทัพโดยได้มีการเปิดทางให้ไอ้ปืนใหญ่เลือกนักเตะคนใดคนหนึ่งในทีมเป็นของแถมระหว่างโทมัสเลมา อังเคลกอเรียและบิโตโล ท็อตแนมฮอสเปอร์หวังสอยแมตต์โดเฮอร์ตี้แบ็คขวาตัวเก่งวูฟแฮมตันวันเดอร์มาร่วมก๊วนโดยหมาป่าตั้งค่าตัวดาวเตะชาวไอริชวัย 28 ปีไว้ที่ 20 ล้านปอนด์ขณะที่ไก่เดือดทองอยากให้ราคาถูกลงมาอีกหน่อยยูเวนตุสใกล้ที่จะตัวเวสตันแม็กเคนนี่กองกลางดาวรุ่งชาวอเมริกันของชาลเก้ 04 มาร่วมทีม โดยจะเป็นในรูปแบบยืมตัวมาใช้งานก่อนที่ราคา 3 ล้านยูโรพ่วงออปชั่นซื้อขาด 18 ล้านยูโร ขณะเดียวกันหมาลายกำลังเจรจาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงเพื่อขอซื้อตัวเลอันโดปาเลเดสมิดฟิลด์ชาวอาร์เจนตินมาเสริมทัพโดยเชื่อว่าอดีตแข้ง RS โรม่าวัย 26 ปีเป็นนักเตะที่กุนซืออันเดียปิโรอยากได้มาเสริมแดนกลาง อินเตอร์มิลานได้เปิดโต๊ะเจรจากับบาร์เซโลนาอีกครั้งเพื่อพูดคุยถึงความเป็นไปได้ที่จะคว้าตัวอาร์ตูโรวิดาลกองกลางทีมชาติชิลีมาร่วมก๊วน นอกจากนี้งูใหญ่พร้อมที่จะพยายามอีกรอบในการคว้าตัวตองกีเอ็นดอมเบเล่กองกลางเลือดน้ำหอมของท็อตแนมฮอสเปอร์ เอซีมิลานเป็นอีกหนึ่งสโมสรในเวทีเซเรียนอกเหนือจากอตาลันตาและน้องใหม่อย่างเบเนเวนโตที่กำลังให้ความสนใจคว้าตัวมาโกกรูยิชกองกลางเลือดเซิร์ฟของลิเวอร์พูล มูซา เดมเบเล่หัวหอกตัวเก่งโอลิมปิกลียงกลายเป็นอีกหนึ่งแข้งทางเลือกที่บาร์เซโลนาอยากได้ตัวมาแทนที่ลุยส์ ซัวเรสดาวยิงจอมเก๋าชาวอุรุกวัย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ